สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสน วันนี้ทำไมหน้ามาหน้าแปลกๆ หน้าตาเป็นเปื่อนๆ ปากก็แดงว่าซั่น เอากะข่อยมื้อคืนข่อยเมาเหล้าเนาะ ข่อยก็แปรงฟันกับถอดคอนแทคเลนส์นอนซื่อๆ เนาะ ข่อยก็ตื่นมาข่อยก็ยังสวยคือเก่า ตื่นมาก็สวย ในฝันก็สวยจ้า มาเว้าเรื่องหยังวะติ มาเว้าเขาเจ้าสิมีโครงการเฮ็ดเบบีแฝดวะติ ว่ามีคนสนับสนุนอยากให้เฮ็ดนู่นนั่นนี่ มันก็ไม่แปลกหรอกค่ะสำหรับข่อยเนาะ คนเฮาฮักกันอยู่นำกัน เซิงกัน การจะมีลูกมันก็เป็นเรื่องปกติ มันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์โลกเนาะ ถ้าถามข้อย ข้อยก็แล้วแต่เพิ่นค่ะ แล้วแต่นะคะ อยากมีเบบีแฝดหรืออยากมีอะไรก็ว่ากันไป เพราะว่าคนเราเนาะ อยู่ด้วยกันเซิงกัน ยังหนุ่มยังน้อย ถ้ามีความสามารถมีได้ก็มี ก็แค่นั้นแหละ จะเป็นวิธีธรรมชาติ หรือว่าวิธีทางวิทยาศาสตร์อะไรก็ว่ากันไป แล้วแต่ตามสะดวกเนาะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงคือ ถ้าคนเราเจตนาจะมีลูกใช่ไหมคะ คือมันบ่แม่นว่ามีด้วยความฟลุกด้วยความอะไรใช่ไหม ไม่ใช่ว่าบังเอิญว่าลืมกินยาคุม ลืมใส่ถุง แล้วมันเกิดลูกขึ้นมา อันนั้นก็เป็นอีกเคสหนึ่ง แต่ถ้าเจตนาตั้งใจว่าฉันจะเอาเบบีแน่ๆ แล้วนะ ก็ต้องมองว่าศักยภาพของคนที่จะเป็นพ่อน่ะ พร้อมแค่ไหน มันบ่แม่นว่าศักยภาพด้านการเงินหรืออีหยังอย่างเดียวเด้อพี่น้อง คนสิเป็นพ่อคนเนี่ย ไหนจะอารมณ์ความรู้สึก ความรับผิดชอบการเลี้ยงดู เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ถ้าอันผัวเธอน้องดาวไถนะ น้องดาวไถนะ ยังทำตัวเป็นดาวไถ ยังทำตัวเป็นเบบี อยากได้ของยังงอแงอยู่พอปานนี้ เธอก็สิกล้าไปเอาลูกกับเขาอยู่ติ เอ้า อันนี้ข่อยเว้าอีหลีเด้ ความรับผิดชอบมีแค่ใด บ่แม่นว่าการที่ออกไปนู่นนั่นนี่ไปแสดงว่าเขาช่วยเราเลี้ยงลูกดูดีแล้วนู่นนั่นนี่ คือการเขามีความรับผิดชอบ มันไม่ใช่นะคะ มันบ่แม่นเด้ เลยามันคือสาระแนไปรู้ดีอยู่ใต้เตียงเขาติ บ่ พี่น้อง เบิ่งจากพฤติกรรมหนึ่ง เขายังเด็ก เขายังเด็ก แล้วทำไมเขามาอยู่นี่ เขาแสดงออกว่านู่นนั่นนี่ อ้าว สิบ่ออกจั่งใด แม่นมีเงินหลาย เขาก็ต้องซอยอันดูแลเป็นธรรมดา แต่พอถึงจุดหนึ่งถ้าจะไปมีลูกเป็นของตัวเอง น้องสูบพร้อมหรือยัง น้องสูบพร้อมกับการเป็นพ่อคนหรือยัง วันนั้นยังบอกว่า อ้าย ที่โกนหนวดตดลงไปในแพมเพิร์สในถังขยะ เหม็นคลีมากเลย ยังจ่มอยู่ แม่นบ่ ฉันรู้อยู่เด้อ เมื่ออดีตนั่นน่ะ เมื่ออดีตตอนเบบีคนแรกเกิดใหม่ๆ นั่นน่ะ ขนาดอดีตสามีเก่าเธอ เขาพร้อมดูแล เขาส่วนเอาว่าซั่น อันซุมญาติพี่น้องเธอนั่น ยังฮ้องด่าแกกๆ ก่อนสิเกิดไอ้ช่วงเกิดกรณีที่ดินที่ดอนนั่น อันแม่ใหญ่เฒ่าอะแหละสำคัญ ฉันสิบอกให้ ฮ้องจนเสียงสั่นด่าว่าซั่น อย่าว่าประชาชนบ้านใกล้เรือนเคียงเขาบ่รับรู้ เฮ็ดหยังก็คิดดีๆ มันไม่แปลกหรอกที่คุณจะมีลูกมีเบบี แต่ก็คิดคักๆ เลี้ยงสองคนนั่น ให้เขาอยู่ม่วนซื่นโฮแซวนั่นน่ะ แม่นบ่ เฮ้ย ก็แล้วแต่ว่า ตามสะดวก ข้อยก็มาเว้าได้แต่ความคิดเห็นของข้อยนี่แหละ จะแม่นไปเสือกกับเขาเนาะ เสือกกับเขา ปากไปแปะเสือกกับเขารู้ดีเบิด เอ้า ก็ยังว่าซ่องเสือก ซ่องใส่ใจ สิมาซ่าหยังกับสัน บ่มักก็เลื่อนผ่านจ้า แต่เนาะ ผู้เพิ่นมักก็มี ข้อยก็เว้าไปตามประสาความคิดเห็นของข้อยเด้ ข้อยก็เว้าไปตามจริง เพราะว่าเลี้ยงลูกมันก็บ่แม่นว่าสิพักแต่พี่เลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่แม่นเรื่องพี่เลี้ยง บาดนี้เฮาก็รุ่นนี้แล้วนะจ๊ะ เรารุ่นนี้แล้ว ฉันจะบอกเลย ฉันมีเบบีตอนฉันอายุ 21 เนาะ ตอนนั้นกำลังหีเขี้ยว มีลูกคนแรก 21 มีลูกคนที่สองนี่อายุ 23 23 ห่างกัน 3 ปีคลอด แล้วมีคนเล็กอะ เด็กบัวชมพูเนี่ย ห่างกันประมาณ 8 ปี มีตอนนั้นน่าจะประมาณ 33 ขนาดตอนนั้นข้อย 33 ปีเด้ โอ้ย พี่น้อง มันต่างกันมากเลย ฟีลเฮาต่างกันมากกับการเฮาสิมาเลี้ยงลูกยามเฒ่า ข้อยสิบอกเลย บ่ได้ว่ามีบ่ได้ แต่การมีลูกตอนเมื่อเราแก่ แม่นบ่พี่น้อง เมื่อเราแก่ตัวน่ะ มันเหนื่อย มันลำบากมาก มันลำบาก ลำบากในที่นี้คืออะไร ลำบากสุขภาพ แล้วยิ่งเธอคิดว่าเธอจะไปทำแฝด โอ้ ฉันบอกเลยว่า อย่าหาทำ มีลูกอันผู้แรก ผู้สองนี่ โอ้ย ย่างเวินเวินเวิน ไปไสก็ไป อันไปไสก็ไป ส่งใบลาออฟฟิศหน้าออฟฟิศหลัง 2 โล บ่มีปัญหา ย่างฟึ่มฟึ่มจนลาคลอด พอท้องลูกคนที่สาม อายุ 33 จ้าแม่ บวมเบิดโต เหยียบพื้นก็บ่ได้ เจ็บตีน ตีนบวมซ้ำเพีย เอ้ย ขนาดอยู่ใกล้หมอเด้ อยู่ฟึบฟึบฟึบ อันอยู่ใกล้หมอ คุณหมอก็ว่าดื่มแอปเปิล กินแอปเปิลเด้อ มันค่อยสิเซาบวมนู่นนั่นนี่ แต่ใดๆ นะพี่น้อง คนมันเฒ่า คนมันเฒ่า ฉันบอกเลย นั่นแหละ นอกจากความรับผิดชอบ ไอ้คนเป็นพ่อน่ะสิมีศักยภาพพอบ่ แล้วก็สังขารตัวเฮาเอง มีลูกยามเฒ่านี่ข้อยบอกเลยว่า โอ๊ย เป็นอะไรที่ทรมานมาก เพราะฉะนั้น ผู้ใดว่าสิมีลูกมีหยัง มีโลดตอนยังหนุ่มยังแน่น ถ้ายังพร้อม พร้อมนั่น อย่าไปหาเฮ็ดตอนอันนี้เฒ่า แม่นแล้วหนังหน้าเฮาไปดึงจั่งใดไว้ก็ได้ เฮาไปดึงตาไว้งอนก็ได้ เฮ็ดจั่งใดให้มันเต่งตึงไว้ก็ได้ แต่ภายในนะพี่น้อง ภายในชะนีมันเฒ่าจ้า นะคะ แล้วเป็นเบบีตื่นขึ้นมาเลี้ยงลูกเองนู่นนั่นนี่ พ่อใหญ่อ้วนลาวส่วนข่อยเด้ แล้วลูกข่อยเป็นคนเลี้ยงง่ายเด้จ้ะ เด็กบัวชมพู่ลาวเป็นคนเลี้ยงง่ายเด้ เออ เปิดเพลงให้ลาวฟัง นิ่งนอง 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 อันกินนมแล้ว เปิดเพลงไม่เกิน 30 นาที ลูกอีฉันหลับค่ะ ฟึบ แต่ใดๆ เราก็ต้องปลุกเปลี่ยนลูกกินนมเนาะ อันนมใส่ปากลูกนอนแล้ว แม่นั่งกินเบียร์เสยเตยเว้ย ผัวข่อยส่วนเด้เนี่ย เออ ข่อยบ่ได้เดือดร้อนแล่นออกไปอันรับจ็อบร้องเพลงร้องเพลงอีหยังพร้อม เออ ข่อยมีหน้าที่เลี้ยงลูก ผัวข่อยไปเฮ็ดงานทำชีวิตปกติ ผัวข่อยไปทำงาน 8 โมง อันเลิก 4 โมง ชีวิตกิ๊บเก๋ ก็ยังเมื่อย เว้าส่ำนี่แหละ เออ เว้าสู่กันฟังว่า แต่ถ้าสิพร้อมสิอิหยัง ถ้าสิว่าอยากเอากันก็บ่มีไผว่าได้ดอกจ้า บ่มีไผห้ามได้ดอก บ่มีไผห้ามได้ดอกจ้า แต่ก็ออกความเห็นสู่กันฟังซื่อๆ เนาะ ที่สำคัญน่ะ เธอก็เบิ่งสภาพน้องสูบเบิ่งแหน่ อันแม่ใหญ่เฒ่าสิบ่เสียงสั่นเสียงเครือฮ้องมาใส่ เฮ้ย มันกินได้ เงินออกจังซั่นจังซี่ติ บ่แม่ใหญ่เฒ่า แม่ใหญ่เฒ่าอยู่เฮือนนั่นสำคัญเท่าใด อย่าว่า อุ๊ย ที่สุดเด้อนั่น ที่สุด ที่สุดนะจ๊ะ ที่สุดเด้อ ฉันสิเว้าสู่ฟัง เขาจักกันเบิดหมู่บ้าน โอเคค่ะ คลิปนี้ไปแล้ว สิไปกินกาแฟนะจ๊ะ บ๊ายบาย มาเมาส่ำนี่ล่ะจ้ะ ฝากไว้ให้คิดนะจ๊ะ บ๊ายบาย